สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูหญิงอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สาม ความเป็นมาของชาติไทย บทที่หนึ่ง พัฒนาการของสมัยสุโขทัย สมัยสุโขทัยเป็นสมัยที่อาณาจักรไทยมีพัฒนาการความเจริญในด้านต่างๆหลายด้าน การเรียนรู้และเข้าใจพัฒนาการของสมัยสุโขทัยทำให้มีความภูมิใจในบรรพบุรุษของเรา และเกิดความรักความหวงแหนวัฒนธรรม ภูมิปัญญาที่เป็นมรดกของชาติ หนึ่ง การตั้งอาณาจักรสุโขทัย ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ในพื้นที่บริเวณลุ่มน้ำต่างๆ เช่น ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ลุ่มน้ำยม ลุ่มน้ำปิง มีชุมชนโบราณหลายแห่งตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้ว และอาศัยอยู่เรื่อยมาจนเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ ดินแดนในแถบนี้เคยถูกอาณาจักรเขมรโบราณซึ่งมีความยิ่งใหญ่มาก ได้ขยายอิทธิพลเข้ามาปกครอง เช่น ชุมชนชาวสยาม ชุมชนชาวมอญ ชุมชนชาวลาว อยู่ภายใต้อิทธิพลของเขมร ดังมีตำนานเรื่องพระร่วงส่งสวยน้ำให้เขมร และมีโบราณสถานศิลปะเขมร ซึ่งสร้างก่อนสมัยสุโขทัย เป็นหลักฐานยืนยัน เช่น ศาลตาผาแดง พระปรางวัดศรีสวาย พระปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียง ในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ผู้นำคนไทยสองท่านคือ พ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราดกับพระสหายคือ พ่อขุนบางกลางหาว ร่วมมือกันขับไล่อำนาจของเขมรออกไปได้สำเร็จ และพ่อขุนผาเมืองซึ่งมีอาวุโสกว่าพ่อขุนบางกลางหาว ได้สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาว เป็นกษัตริย์ครองกรุงสุโขทัย เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง มีพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ นับเป็นกษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์พระร่วง หลังจากปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด กรุงสุโขทัยอยู่ภายใต้การปกครองของกรุงศรีอยุธยา กรุงสุโขทัยไม่มีกษัตริย์ปกครอง ต่อมาสุโขทัยถูกผนวกเป็นหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาในปีพุทธศักราช สองพัน หก และนี่นะคะก็คือตารางพระนามพระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัย แล้วก็จะมีข้อมูลคือปีที่เริ่มครองราชย์และปีที่สวรรคตนะคะ ให้นักเรียนได้ทำการศึกษากันด้วย ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะอ่านเพียงชื่อพระนามของพระมหากษัตริย์นะคะลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่เก้าให้นักเรียนฟังกันนะคะ ลำดับที่หนึ่ง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ลำดับที่สองพ่อขุนบานเมือง ลำดับที่สามพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ลำดับที่สี่พญาเรือไทย ลำดับที่ห้าพญาง่วนำทุม ลำดับที่หก พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทย ลำดับที่เจ็ด พระมหาธรรมราชาที่สอง ลำดับที่แปด พระมหาธรรมราชาที่สามหรือพญาไสลือไทย และลำดับที่เก้าพระมหาธรรมราชาที่สี่หรือพญาบรมปาล และหลังจากที่เรานะคะเรียนเนื้อหาในสัปดาห์นี้ไปแล้ว คุณครูนะคะก็มีคำถามทบทวน เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราเรียนไปวันนี้นะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองทำกันดูนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะเขียนรายพระนามของพระมหากษัตริย์ที่ปกครองอาณาจักรสุโขทัย โดยเรียงลำดับนะคะตามช่วงเวลาที่ขึ้นครองราชย์มาให้ถูกต้อง แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาที่เราเรียนเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้าชั้นเรียน แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็ก